สวัสดีค่ะก็พบกับช่องปรายฟ้าแชแนลนะคะ วันนี้เราก็สอนทำพื้นหิมะและเกล็ดหิมะนะคะ เราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะกดนะคะ แล้วก็เลือกเลยนะคะ แล้วก็ เลือกระดับความชอบหิมะของตัวเองนะคะ อันนี้ก็คือระดับหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือระดับพายุเลย อันนี้ก็ระดับพื้น แล้วที่แนะนำว่าระดับสองนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะพาไปดู พื้นที่ต่างๆนะคะ จะขับรถตะเกียกตะกายนิดนึงนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะงั้นเดี๋ยวเขาจะสอนไป เดี๋ยวเขาจะสอนแบบ จะสอนแบบให้อันนั้นอะไรอย่างนี้นะคะ ทำสีรถนะคะ เราขอเธอหลังแป๊บนึง เจอแล้วค่ะ ก็คือที่ทำสีรถนะคะ ให้เลือกสีอะไรแต่เขาชอบสีดำขอสีดำแล้วกันนะแต่ทุกคนต้องจ่าย1,000ก่อนนะคะ